สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปแรกของเรานะคะ วันนี้เรื่องที่เราจะเรียนกันก็คือเป็นเรื่องของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันนั่นเองค่ะ เราจะมาทำความรู้จักศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันนะคะ ว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะ เขามีการนับถือหลักธรรมอะไรบ้างนะคะแล้วมีหลักความเชื่ออะไรกันบ้างค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะ ค่ะศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะจะเกิดขึ้นในประเทศอินเดียนั่นเองค่ะแต่ในสมัยก่อนที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเกิดขึ้นแรกๆนะคะระหว่างนั้นน่ะยังไม่มีการแบ่งแยกเป็นประเทศค่ะก็เลยจะเรียกดินแดนระหว่างนั้นว่าเป็นดินแดนชมพูทวีปนั่นเองนะคะในภายหลังเนี่ยเพิ่งจะมีการแบ่งแยกดินแดนแล้วก็เรียกว่าเป็นประเทศอินเดียนั่นเองค่ะศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะเป็นศาสนาที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลกเลยค่ะในบรรดาศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่คืออะไรก็คือเป็นศาสนาที่ในปัจจุบันเนี่ยยังมีประชาชนหรือมนุษย์เราเนี่ยนับถือศาสนาเหล่านั้นอยู่นะคะดังนั้นก็จะต้องมีศาสนาที่ตายไปแล้วถูกต้องไหมใช่ค่ะศาสนาที่ตายไปแล้วนะคะก็คือเป็นศาสนาที่ไม่มีมนุษย์เราเนี่ยนับถืออยู่แล้วในปัจจุบันนั่นเองนะคะอย่างเช่นศาสนากรีกโบราณโรมันโบราณนะคะหรือเป็นศาสนาอียิปต์โบราณนั่นเองที่จะเชื่อพวกเทพเจ้าซุดอะไรพวกนั้นนะคะ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะไม่ปรากฏนามศาสดานะคะและไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าเกิดขึ้นเมื่อใดนั่นเองนะแต่เขาสันนิษฐานว่ามีอายุไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ ไม่น้อยกว่า 4,000 ปีนะคะ 4,000 ปีหรือระหว่าง 3,500 ปีถึง 4,000 ปีนี่แหละมากกว่าศาสนาพุทธอีกนะคะศาสนาพุทธเรามีอายุอยู่แค่ประมาณเท่าไหร่ 2,500 กว่าปีนั่นเองนะซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะมีวิวัฒนาการเนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยด้วยความที่ 4,000 กว่าปีแล้วเนอะมันระยะเวลานานก็เลยมีการปรับการเปลี่ยนแปลงต่อระยะเวลาเลยนะคะจึงทำให้ศาสนาเนี้ยเป็นศาสนาที่ค่อนข้างมีความซับซ้อนนะคะแล้วก็ไม่เรียงลำดับเป็นเหมือนศาสนาอื่นๆสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเรามาดูประวัติความเป็นมาของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันนะคะเดิมทีเนี่ยเราจะเรียกศาสนานี้ว่าสนาตนธรรมนั่นเองนะคะศาสนานี้นะ ซึ่งจะหมายถึงธรรมหรือศาสนาอันเป็นของเก่าหรือนิรันดร์นั่นเองค่ะซึ่งศาสนานี้นะคะจะเป็นศาสนาดั้งเดิมของชนเผ่าอารยันค่ะนี่อันนี้เป็นหน้าตาของชนเผ่าอารยันนะคะเป็นรูปปั้นจริงนะคะที่เกิดขึ้นนะคะในสมัยก่อนนะซึ่งชนเผ่าอารยันเขาจะมีจุดเด่นก็คือเขาจะเป็นชนเผ่าที่เป็นผิวขาวค่ะ ชาวอารยันเนี่ยเป็นชนเผ่าเชื้อสายคอเคซอยนะคะคือเป็นคนผิวขาวนะคะจมูกโด่งนะเห็นดั้งจมูกเขาใช่ไหมจมูกเขาจะโด่งนะคะแล้วก็รูปร่างเขาเนี่ยจะกำยำนะคะรูปร่างใหญ่นะสูงโปร่ง และเขาจะมีความสามารถพิเศษค่ะก็คือเขาเนี่ยมีความสามารถทางด้านการรบมากๆนะคะ สามารถเนี่ยไปจับม้าจากป่าเนี่ยแล้วก็มาฝึกทำให้ม้าเชื่อง แล้วก็นำม้าเนี่ยมาใช้ในการรบร่วมด้วยนะคะ ซึ่งเขาสามารถประดิษฐ์รถศึกเทียมม้าได้ด้วยนะคะเอามาไว้ใช้ในการรบนะ ซึ่งชนเผ่าอารยันเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นชนเผ่านะคะ เขาจะไม่อยู่ติดที่นะคะ เขาจะมีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานไปตลอดเวลานะคะก็คือไม่มีถิ่นฐานที่แน่นอนนั่นเองนะ ซึ่งชนเผ่าอารยันเนี่ย ในตอนต้นเนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่เอเชียกลางนั่นเองนะคะ และเขาได้มีการอพยพค่ะ อพยพไปอยู่ที่ไหน เขาไปเจอที่ที่หนึ่งค่ะ คือเขาเจออินเดียนะคะ ไปเจอลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองนะคะ ซึ่งบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุเนี่ยเป็นบริเวณที่ค่อนข้างมีความอุดมสมบูรณ์นะ ที่ใดก็ตามที่อยู่ติดน้ำนะคะ มนุษย์เราส่วนมากแล้วจะชอบไปตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำเพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยมันก็ทำให้หล่อเลี้ยงชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคหรือการบริโภคนั่นเองนะคะ ดังนั้นพอชาวอารยันมาเจอลุ่มแม่น้ำสินธุเข้าเนี่ยก็เลยถูกใจแล้วก็อยากมาตั้งถิ่นฐานบริเวณนี้นะคะ โดยเขาเนี่ยเดินทางมาผ่านช่องแคบนะคะ เป็น ช่องแคบไคเบอร์นั่นเองเนี่ยค่ะ เป็นทางเล็กๆตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินทางกันเข้ามาอพยพประชาชนเนี่ยกันเข้าไปในนี้นะคะ แล้วก็ไปเจอลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้พอเข้าไปแล้วไปพบว่ามีชนพื้นเมืองนะคะ ที่อยู่อาศัยอยู่ที่นี่ก่อนแล้วนะคะ เรียกว่าเป็น ชนทราวิทนะคะนี่นะ ทราวิทนะคะ หรือจะเรียกว่าดาวิเดียน หรือมีอีกชื่อนึงก็คือมิกลักขะค่ะ มิ ลักขะ ลักนะ เรียกได้3ชื่อเลยทราวิทดาวิเดียน หรือว่ามิลักขะนั่นเองนะคะ ทีนี้ ชาวรายันด้วยความที่อยากได้ดินแดนบริเวณนี้ในการก่อตั้งถิ่นที่อยู่มากนะคะ ก็เลยได้นำ พลเมืองของเขาเนี่ยเข้าไปบุกรุกนะคะ แล้วก็ไปทำศึกกับชาว ดาวิเดียนนั่นเองนะคะ ถามว่าใครชนะ ถูกต้องแน่นอนต้องเป็นชาวอารยันนะคะ เพราะว่าเขามีความสามารถทางด้านการรบนะคะ แล้วก็มีการใช้ม้าร่วมในการรบด้วยนะคะ จึงทำให้เขานะสามารถรบชนะชาวพื้นเมืองก็คือชาวดาวิเดียนได้นั่นเองนะคะ เขาเนี่ยก็ได้เข้าไปอยู่อาศัยในแถบอินเดียนะคะ ซึ่งจะอยู่ตอนเหนือค่ะ ซึ่งตอนเหนือเนี่ยมันจะติดกับลุ่มน้ำสินธุนะคะทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่วนชาวพื้นเมืองนะคะ บางส่วนสามารถหลบหนีไปได้นะคะ ก็ไปอยู่ประมาณแถบประเทศลังกานะคะ หรือว่าไปอยู่ทางอินเดียตอนใต้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งแล้วก็ ไม่มีความอุดมสมบูรณ์เท่ากับตอนเหนือนั่นเอง หรือบางส่วนเนี่ยก็ถูกชาวอารยันเนี่ยจับไปเป็นทาสนะคะ ก็ไปเป็น ชนชั้นใต้ปกครองนั่นเอง ส่วนชาวอารยันก็จะกลายเป็นชนชั้นผู้ปกครองนะคะ ซึ่งเมื่อชาวอารยันเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริเวณนี้แล้วนะคะ ก็ได้มีการนำความเชื่อของตนเองเนี่ยมาผสมผสานกับวัฒนธรรมของพวกทราวิดหรือชาวดาวิเดียนด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปอันนี้นะคะเนี่ยเป็นอินเดียนะ ชาวอารยันก็จะเข้ามาอยู่ตอนบนตรงนี้ ส่วนชาวดาวิเดียนนะคะ หรือทราวิดเนี่ย ก็จะ หลบหนีไปอยู่ทางอินเดียตอนล่างนั่นเองนะคะ ชาวทราวิดหรือชาวดาวิเดียนเนี่ยนะคะ จะเป็นชนเผ่าผิวดำนะคะ ผิวดำแบบนี้นะ ต่อมานะคะ ชาวอารยันแขกขาวนะเขาจะเรียกว่าแขกขาวนะคะ เขาจะมีความเชื่อคือนับถือเกี่ยวกับเทวดานะคะ เทพสุริยะ แล้วก็เทพประจำธรรมชาตินั่นเอง ส่วนชาวดาวิเดียนนะคะ แขกดำนั่นเองนะ ผิวดำก็จะนับถือเกี่ยวกับวิญญาณในธรรมชาติ แล้วก็เทพประจำโลกธาตุทั้ง4นั่นก็คือดิน น้ำ ลม และไฟนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งชาวอารยันแล้วก็ชาวดาวิเดียนเนี่ยเขาจะมีลักษณะการนับถือที่มีความคล้ายคลึงกันอย่างหนึ่งคืออะไร นั่นก็คือนับถือเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาตินั่นเองนะคะ ดังนั้นชาวอารยันนะคะ จึงได้มีการนำวัฒนธรรมความเชื่อของชาวดาวิเดียนเนี่ยเข้ามาผสมกับของตนเองด้วย โดยปกติแล้วเนี่ยผู้ที่เข้ามาปกครองใหม่เนี่ยเขาจะไม่นำความเชื่อหรือ วัฒนธรรมของผู้ปกครองเก่าชนพื้นเมืองเนี่ยเอาเข้ามารวมด้วยนะคะ เพราะว่าจะทำการล้มล้างนั่นเองนะ ไม่ให้มีความเชื่อหรือวัฒนธรรมเก่าๆเกิดขึ้นมาอีกนั่นเองนะคะ แต่กลับกันนะชาวอารยันกลับนำความเชื่อของชาวดาวิเดียนเนี่ยเข้ามาผสมกับความเชื่อของตนเองด้วย ด้วยความที่เขามีความเชื่อคล้ายคลึงกันนั่นเองนะคะ เขาก็เลยไม่มีการล้มล้างความเชื่อเก่านั่นเองนะ ดังนั้นจึงเป็นต้นเหตุทำให้นะคะ ความเชื่อของชาวอารยันกับดาวิเดียนนะเข้ามาผสมกันและกลายเป็นศาสนาพราหมณ์เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเราจะมาดูวิวัฒนาการนะคะของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะซึ่งเขาเนี่ยสามารถจะแบ่งวิวัฒนาการออกเป็นทั้งหมด 4 สมัยด้วยกันนะคะ มาดูกันค่ะ สมัยแรกนะคะเป็นสมัยพระเวทค่ะ สมัยนี้นะคะจะนับถือพหุเทวนิยมค่ะพหุเทวนิยมคุ้นคุ้นบ้างไหมจำได้บ้างไหม เป็นประเภทของศาสนาเรามาทบทวนกันก่อนแป๊บหนึ่งประเภทของศาสนาแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภท2ประเภทนะคะ ก็คืออะไร มีอะไรบ้าง ทบทวน มีเทวนิยม กับอะไร อเทวนิยม ถูกต้องไหม ถ้าเทวนิยมนะคะ ก็คือเป็นศาสนาที่เขาจะเชื่อว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก พระเจ้าสามารถลิขิตชะตาชีวิตของมนุษย์ได้นะคะ ถ้าเป็นอเทวนิยมอะ อะแปลว่าอะไรแปลว่าไม่ แปลว่าไม่ ก็เลยเขาจะเชื่อว่า เป็นศาสนาที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะสามารถกำหนดชะตาลิขิตชะตาชีวิตของมนุษย์ได้นะคะแต่เขาจะเชื่อว่ามนุษย์เราเองเนี่ยแหละที่สามารถที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองได้ด้วยการกระทำนั่นเองนะคะ ซึ่งอเทวนิยมนะคะเขายังแบ่งออกเป็นอีก2ประเภทก็คือเป็นอะไรนะ พหุเทวนิยมกับ เอกเทวนิยมพหุแปลว่าอะไร พหุแปลว่าหลายหรือว่าแปลว่ามากนะคะก็คือจะเป็นศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหลายองค์นั่นเองอย่างเช่นศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่เรากำลังเรียนนะคะก็จะมีอะไรนับถือพระพรหมพระนารายณ์พระศิวะใช่ไหมเอก ก็คือเอกะแปลว่าหนึ่งนะคะก็คือนับถือพระเจ้าแค่องค์เดียวอย่างเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์ก็คือพระยะ โฮวาศาสนาอิสลามพระอะไร พระอัลเลาะห์นะคะโอเคนะโอเคจำได้นะดังนั้นพหุเทวนิยมแบบนี้ ก็คือมีการเชื่อ เทพเจ้าหลายองค์นั่นเองนะคะสมัยก่อนนะคะตั้งแต่สมัยพระเวทนะเขาจะมีความเชื่อเกี่ยวกับพวกพระอินทร์เทวดา ก็คือเขาจะมีวิวัฒนาการมาจากการนับถือธรรมชาติภูตผีอะไรพวกนี้ ต่อมาสมัยที่สอง เดี๋ยวลบนี้ก่อนนะ สมัยที่สองนะคะก็คือเป็นสมัยพราหมณ์สมัยพราหมณ์นะคะ นับถือพหุเทวนิยมเหมือนกันนะคะนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะนั่นก็คือพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์จะมาในยุคนี้นั่นเองนะคะ และต่อมานะคะก็จะมีการหันกลับมานับถือพระพรหมหรือที่เรียกว่าพระพรหมันนะคะเป็นเทพเจ้าเพียงแค่องค์เดียวนะคะเราจะเรียกว่าเอกเทวนิยมนั่นเองนะคะและในสมัยพราหมณ์นะคะพราหมณ์จะมีบทบาทสูงมากนะคะมีบทบาทค่อนข้างสูงนะคะพราหมณ์นะคะถามว่าพราหมณ์จะเป็นชนชั้นใดระหว่างพวกอารยันหรือว่าดาวิเดียนให้ทาย แน่นอนว่าชนชั้นพราหมณ์เป็นชนชั้นที่สูงนะคะจะเป็นพวกชาวอารยันซึ่งเป็นชนชั้นปกครองส่วนถ้าเป็นชาวดาวิเดียนนะคะจะกลายเป็นชนชั้นใต้การปกครองนั่นเองนะคะก็จะเป็นชนชั้นต่ำนั่นเองนะ ซึ่งในสมัยนี้นะคะจะเกิดคัมภีร์พระเวทด้วยนะคะและเริ่มมีการแบ่งชั้นวรรณะนั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการเรียนภายหลังนั่นเองนะ อันนี้นะเป็น พระพรหมนะคะพระพรหมพระนารายณ์แล้วก็พระศิวะนั่นเองนะคะก็คือเป็นพหุเทวนิยมนี่นะนับถือเทพเจ้าหลายองค์นะคะ ต่อมาสมัยที่3นะคะเป็นสมัยฮินดูนะคะฮินดูนะคะจะมีการนับถือตรีมูรติ ตรีมูรติคืออะไรก็คือเป็นเทพเจ้าสูงสุดเพียงแค่พระองค์เดียวเท่านั้นนะคะจำไว้นะตรีมูรตินับถือพระเจ้าสูงสุดเพียงแค่องค์เดียวได้แก่พระพรหมพระนารายณ์และพระศิวะนะคะเขาจะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวเรียกว่าตรีมูรตินั่นเองนะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะและในสมัยฮินดูนะคะเขาจะมีการเชื่อเรื่องกรรมค่ะ การเวียนว่ายตายเกิด คลับคล้ายคลับคลาไหมเวียนว่ายตายเกิดคล้ายกับศาสนาอะไรนะ ศาสนาพุทธนั่นเองนะคะศาสนาพุทธก็จะมีการเวียนว่ายตายเกิดเช่นเดียวกันนะคะเราจะเรียกว่าวัฏจักรสังสารนั่นเองนะ และในสมัยนี้นะคะเขาจะมีเป้าหมายสูงสุดในชีวิตก็คือโมกขะ การไม่ต้องเกิดมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาสมัยสุดท้ายสมัยฮินดูยุคอวตารนั่นเองนะคะเขาจะเชื่อว่าในสมัยนี้นะคะพระนารายณ์นะคะจะแปลงกายก็คืออวตารนะคะลงมายังโลกมนุษย์เพื่อปราบยุคเข็ญนั่นเองเพราะเขาเชื่อว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยเป็นยุคที่โลกมันเริ่มจะมีแต่ภัยพิบัติมันเริ่มจะมีแต่คนเลวๆนั่นเองนะคะจึงทำให้พระนารายณ์ซึ่งเขาเนี่ยจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองโลกนะคะลงมาอวตารเพื่อปราบสิ่งชั่วร้ายต่างๆนั่นเองนะ ถัดมาเรามาดูหลักความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันว่าเขามีความเชื่อเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยนะคะเขาเชื่อเทพเจ้าค่ะศาสนาพราหมณ์ฮินดูเชื่อว่ามีเทพเจ้าอยู่จริงนั่นเองนะคะ อันนี้นะอันนี้เป็นเทพเจ้าที่สูงสุดเลยที่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขานับถือนะองค์แรกก็คือพระพรหมองค์ที่2พระวิษณุหรือว่าพระนารายณ์นะคะและองค์ที่3ก็คือพระศิวะนั่นเองนะ อันนี้นับถือเทพเจ้าหลายองค์ที่เราเรียกกันว่า พหุ เทวนิยมนั่นเองนะ โอเคนะพหุแปลว่าหลายโอเคนะเขาจะมีความเชื่อว่าเทพเจ้านะคะจะมีอารมณ์มีอารมณ์เช่นเดียวกับมนุษย์เลยมีอารมณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความรัก ความโกรธความเกลียด หรือความเมตตาพวกนี้ก็คือพระเจ้านะคะสามารถมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงอารมณ์ได้เช่นเดียวกับมนุษย์เลยดังนั้นมนุษย์เขาก็เลยเชื่อว่า พระเจ้าเนี่ยจะสามารถดลบันดาลประโยชน์ให้กับตนเองหรือว่าหายนะให้กับมนุษย์ก็ได้นะคะดังนั้นมนุษย์จึงเกิดความรู้สึกว่าต้องทำยังไงให้เทพเจ้าเนี่ยรู้สึก เมตตาตัวเองเอาใจเทพเจ้านะคะมันเลยเกิดการบวงสรวงการบูชาเทพเจ้าการสังเวยต่างๆพวกนี้ เพื่อที่จะทำให้พระเจ้าเนี่ยเมตตานะคะเอ็นดูมนุษย์แล้วก็นำประโยชน์นะคะมาให้กับมนุษย์นั่นเองแต่ถ้าเกิดใครก็ตามที่ทำความเลวความชั่วเนี่ยเทพเจ้าก็จะนำหายนะมาให้แก่มนุษย์นั่นเองนะคะ ต่อมาคณะนะคะเขามีหลักความเชื่อเรื่องตรีมูรติที่พูดไปตรีมูรตินะคะก็คือเป็นพระเจ้าสูงสุดเพียงองค์เดียวเท่านั้นของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะจะประกอบไปด้วยพระพรหมพระนารายณ์แล้วก็พระศิวะเขาจะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะเรียกว่าตรีมูรตินั่นเองนะ ถัดมาเราจะมาทำความรู้จักกับเทพเจ้าแต่ละองค์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันนะคะ องค์แรกนะคะคือพระพรหมนั่นเองนะคะ พระพรหมเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลกนะ สร้างโลกขึ้นมานะคะ เพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถสร้างโลกได้นะคะจำได้ไหม พระพรหมจะมีพระพักตร์อยู่ทั้งหมด4พระพักตร์ก็คือพระพักตร์คือหน้านะคะ อีกพระพักตร์หนึ่งจะอยู่ด้านหลังนะจะมีทั้งหมด4หน้านั่นเองนะคะ และมีพระมเหสีชื่อว่าพระนางสรัสวดีนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นพระมเหสีนะคะ ถัดมานะคะ องค์ที่2นะคะ คือพระนารายณ์นั่นเอง พระนารายณ์หรือที่เรียกชื่อหนึ่งว่าพระวิษณุนะคะ จะเป็นเทพเจ้าผู้พิทักษ์ผู้คุ้มครองโลกนะคะ อันนี้ เป็นหน้าตาของพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์นะคะ จะเห็นว่ามือเนี่ยจะมีการถือจักรถือสังถือตรีถือคทาพวกนี้นะคะ จะมีพระมเหสีนะคะ ก็คือพระนางลักษมีนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระศิวะค่ะ เป็นพระเจ้าองค์สุดท้ายนะคะ พระศิวะหรือว่าจะเรียกว่าพระอิศวรนั่นเองนะคะ พระศิวะนะคะจะเป็นเทพเจ้าผู้ทำลายโลกค่ะ ก็คือองค์แรกเลยพระพรหมจำได้ว่าพระพรหมจะเป็นเทพเจ้าผู้สร้างโลกก็จะมีการสร้างโลกขึ้นมา เกิดมนุษย์นะคะ เกิดป่าไม้ภูเขาธรรมชาติต่างๆนะคะ มนุษย์ก็มีวิธีการดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆนะคะ ถัดมานะคะ พอมนุษย์เริ่มมีการอยู่รวมกันเยอะๆนะคะ มันก็ทำให้เกิดความวุ่นวาย เกิดคนเลวขึ้นมาบ้างนะคะ เกิดยุคเข็ญขึ้นมาบ้างนะคะ จึงทำให้องค์ที่2ก็คือพระนารายณ์ถูกต้องปะพระนารายณ์ก็ต้องมาปราบยุคเข็ญนะคะ มาคอยคุ้มครองโลกในการอวตารลงมายังโลกมนุษย์มาปราบสิ่งชั่วร้ายนั่นเองนะคะ พอมันถึงจุดๆหนึ่งที่สิ่งชั่วร้ายเนี่ย มันเกิดขึ้นเยอะมากนะคะ มนุษย์เราเห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ เห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกนะคะ จน พระนารายณ์เนี่ยไม่สามารถที่จะปราบไหวแล้ว ก็จะเป็นคิวของพระศิวะและพระศิวะนะคะจะลงไปยังโลกมนุษย์ แล้วก็ไปทำลายโลกมนุษย์นะคะ คือไปล้างโลกมนุษย์ให้ไม่เหลืออะไรเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าพระศิวะนะคะจะมีพระเนตรอยู่3พระเนตรนะคะ พระเนตรคือตานะ ก็จะมีตาปกตินะคะ2ใช่ไหมแล้วก็จะมีตาด้านบนนี่นะคะ ด้านบนนี่อีก1ตานะคะ เขาเชื่อว่าตาเนี่ยปิดอยู่ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่พระศิวะจะลงไปทำลายล้างโลกนะคะ ตานี้จะเปิดค่ะ แล้วก็จะเป็นไฟออกมา แล้วก็ล้างโลกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ให้เหลืออะไรเลยนั่นเองนะก็ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของเขานะคะ และพระศิวะนะคะ จะมีพระศอดำ พระศอคือคอค่ะ คอ คือมันมีเหตุการณ์หนึ่ง เป็นเหตุการณ์ที่ยักษ์กับเทวดาข้างบนนะบนสวรรค์นั่นแหละ ทะเลาะกัน แล้วก็ได้มีการจับพญานาคเนี่ย ซึ่งพญานาคอ่ะเขาจะมีพิษของเขานะคะ ซึ่งพิษเนี่ยมีฤทธิ์ทำลายล้างนะคะ ถ้าโดนไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เหลืออะไรเลย ถ้าเป็นมนุษย์โดนมนุษย์ก็ต้องตาย ไม่ว่าอะไรโดนก็คือจะไม่เหลือซากอะไรเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา แล้วก็พิษเนี้ยมันจะไหลลงไปสู่ยังโลกมนุษย์ พระศิวะนะคะ เห็นเข้าก็เลยนำปากของพระองค์เนี่ย มารอรับพิษแล้วก็ดื่มพิษลงไปนั่นเองนะคะพิษเหล่านี้จึงทำให้พระองค์เนี่ยนะคะมีพระศอเป็นสีดำนั่นเองคือเป็นคอสีดำด้วยอิทธิฤทธิ์ของพิษแต่ที่พระองค์ไม่ตายเพราะว่าพระองค์เนี่ยค่อนข้างที่จะมี อิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะก็เลยทำให้พระองค์ไม่ตายนะคะก็ทำให้แค่คอเนี่ยกลายเป็นสีดำเท่านั้นนะคะ พระองค์นะคะจะมีประคำกะโหลกศีรษะมนุษย์นะคะแล้วก็งูเนี่ยพันอยู่รอบคอนะคะเป็น สร้อยนั่นเองนะคะและพระองค์เนี่ยจะมีพระมเหสีก็คือพระนางอุมาพระนางอุมานะคะจะเป็น อยู่ในร่างก็คือใจดีนั่นเองอันนี้คือใจดีและถ้าเกิดอยู่ในร่างที่ใจร้ายนะคะจะเรียกว่า พระแม่กาลีนั่นเองนะคะซึ่งพระแม่กาลี เมื่ออยู่ในร่างร้ายนะคะเขาจะกลัวอยู่แค่2อย่างบนโลกนี้2อย่างอย่างแรกเลยกลัวพระ สวามีก็คือกลัวพระศิวะนั่นเองและอย่างที่2ก็คือจะกลัวอะไรใครทายถูกบ้าง ศิวลึง ศิวลึงที่ตามร้านค้าแม่ค้าเขาเอามาบูชาไว้ขายของนั่นแหละอันนี้คือเป็นสิ่งที่พระแม่กาลีกลัวนะคะ ถัดมานะคะอันนี้นะคะเทพเจ้าทั้ง3องค์นะพระพรหม พระนารายณ์แล้วก็พระศิวะนะคะมารวมกันนะคะเป็นหนึ่งเดียวนะ จะเรียกว่าตรีมูรตินั่นเองนะคะ อันนี้จำให้ได้นะ ถัดมานะคะเราจะมาดูเรื่อง การสร้างโลกแล้วก็การทำลายโลกเพราะว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเขามีความเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยจะเป็นผู้ที่สร้างโลกขึ้นมาแล้วก็ทำลายล้างโลกด้วยใช่ไหมการสร้างโลกใครสร้างนะ พระพรหมสร้างนะคะแล้วใครเป็นคนทำลายโลก พระศิวะนั่นเองนะคะส่วนพระนารายณ์จะเป็นคนที่อวตารลงมาปราบยุคเข็นปราบสิ่งที่ชั่วร้ายบนโลกนั่นเองนะ มาดูกัน โลกนะคะที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีการสร้างอยู่ นะคะการสร้างอยู่ก็คือมีการสร้างขึ้นมาเกิดโลกเกิดมนุษย์เกิดธรรมชาติเกิดป่าไม้นะคะและจะมีการตั้งอยู่ตั้งอยู่ก็คือมนุษย์ดำเนินชีวิตวิถีชีวิตของตนเองไปเรียนหนังสือการเกิดการแก่การหาเลี้ยงชีพการตายแบบนี้แหละและมีการพินาศ พินาศในที่นี้นะคะก็คือโลกอยู่ในจุดที่ มีแต่สิ่งชั่วร้ายมีแต่ภัยพิบัตินะคะมันจึงต้องทำให้โลกเนี่ยพินาศดับไปนั่นเองนะคะซึ่งจะกินระยะเวลาตั้งแต่การสร้างอยู่การตั้งอยู่และการพินาศเนี่ย ระยะเวลาทั้งหมด1กันนั่นเองนะคะ กันหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วย4ยุคค่ะเรามาทำความรู้จักกันยุคแรกนะคะเป็นยุคกิตยุคนั่นเองนะคะยุคนี้มนุษย์จะมีจิตใจใฝ่ดีนะคะมาเกิดนะคะทั้งสิ้นเลยก็คือจะเป็นคนดีทั้งนั้นเลยที่มาเกิดนะคะโลกในยุคนี้ก็จะเป็นโลกที่ดีนะคะมีแต่สิ่งที่ดีภัยอันตรายเนี่ยยังไม่มีเลยนะคะ ถัดมาเป็นยุคที่2ค่ะ ไตรดายุคนั่นเองนะคะยุคนี้นะคะจะมนุษย์เนี่ยมีจิตใจใฝ่ดีมาเกิดนะคะแต่เริ่มมีการก่อกรรมเลวขึ้นมานั่นเองค่ะมีการทำสิ่งชั่วร้ายแล้วบ้างนะคะแต่ว่ายังเล็กน้อยนะศีลธรรมเนี่ยอาจจะลดหย่อนลงไปบ้างนะคะเพราะเชื่อว่าในยุคนี้เนี่ยนะคะมีมนุษย์ประมาณ3ใน4นะคะที่ ดีอยู่นั่นเองนะคะ ต่อมายุคที่ 4 นะคะ ยุค ทวาปรยุคนั่นเองนะคะ จะเป็นมนุษย์ที่มีจิตใจใฝ่ดีมาเกิดนะคะ ผสมอยู่กับมนุษย์ที่มีจิตใจชั่วร้าย ซึ่งมีพอๆกันเลย คือ2ใน4ครึ่งๆนะคะ มีอยู่ครึ่งๆเลย คนดีครึ่งหนึ่ง คนชั่วอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นมันก็ จะเริ่มมีภัยมากขึ้นนะคะ ต่อมายุคสุดท้ายนะคะ เป็นกลียุคยุคนี้นะคะ ยุคนี้เราอาจจะเคยได้ยินชื่อมาบ้างนะคะกลียุคนะคะ เป็นยุคที่มนุษย์จิตใจใฝ่ชั่วร้ายนำมาเกิดเยอะมากนะคะ แทบหาคนดีไม่เจอ มนุษย์เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เห็นสิ่งที่ผิดเป็นสิ่งที่ถูกนะคะ ดังนั้น ในโลกนี้มีแต่ภัยพิบัติ มีแต่สิ่งชั่วร้ายนะคะ มนุษย์ที่ดีๆมีอยู่แค่ประมาณ1ใน 4% เท่านั้นเองนะคะ ถัดมานะคะ เมื่อโลกเข้ามาสู่ยุคกลียุคแล้วเนี่ย พระนารายณ์ค่ะ พระนารายณ์นะคะ นี่พระนารายณ์นะคะ จะอวตารลงมายังโลกมนุษย์ แล้วก็มาปราบสิ่งชั่วร้ายนั่นเองนะคะ ให้มันหมดสิ้นไปนะคะ โอเคนะ โอเค วันนี้ก็ จะจบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเรียนต่อกันเรื่องคัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ ก็หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้ ความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะ ส่วนใครนะคะที่มีคำถามอยากจะถามอาจารย์ หรือตรงไหนไม่เข้าใจนะคะ สามารถทักมาถามอาจารย์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE หรือว่า Google Classroom ก็ได้นะคะ อาจารย์จะเข้าไปตอบคำถามให้นะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ